มันยังมีไข่หน่อยเนาะ
อืมใหญ่ได้อยู่ใหญ่ได้อีก
ใส่จักหน่อย รอเมษาเด้อเมษา ระวัง
รู้สึกว่ามดแดงโคราชสิกัดเจ็บกว่ามดแดงบุรีรัมย์ว่ะ
แมนอันนี้ของสาวนิดเด้อค่ะนี่สาวนิดได้หลายเติบ ของพี่จิม เฮ้ยไข่งามดี ลูกซื้อกันนี่ก็ได้เยอะกว่า
อืม
ถามใหญ่ซื่อดอก
เขาสามคน
ทำไมกินยังกี่เทพ
ฮะ
มาแดง
โคราชยังเกาะ
ไปเฮ็ดจะได้กิน
ก้อย
แม่ถาม
ย่ำกินแต่เบียร์เลย
ก้อยแล้วแม่แกง
ย้ำแล้วก็ซื้อเรามาตั้งเอาไว้เนาะ
พี่เฉิดกับ
หวาย
เขาก็
พี่จิมมาเด้อค่ะสาวนิดมาหาสาวยุมานี่
อืม
ค่ะ
ย้ำแล้วก็เอาพักมา
เงมดแดงอาจจะบ่ได้ทายกับเงเนาะค่ะ
ไว้แล้วก็ม้วนพักใส่โอ้
สาวนิด <laughs> เปรี้ยวนี่
ย
บ่มันกัดลิ้น
มาเด่นกับสาวอยู่เด้อค่ะมาเงมดแดงค่ะ
หมานอยู่เนาะ
หมานอยู่
มาช่วยๆก็ได้
มา สายตื่น8 โมงกว่าเนาะ
นี่ก็มากินยังบะแดง
ว่าสิได้ออกไปหาก็เกือบ10 โมง
เมน
ไอ้เก๋ยังรู้อยู่น่ะ
นี่หยัง
ปะเงินโอ้
อ้าวบักขามมันนี่
อ่อน
ครับหยัง
ขามเปรี้ยว
เนี่ย
บ่
พี่เก๋เมื่อยังอ่ะน่ะปะเงินหลายหลายรัดใหม่อ่อนอึ้งเลยดิ
พี่กินไหมพี่จิมขามเปรี้ยว
ยำบะแดงแล้วก็ม้วน เก๋ยังถือไป
บักขามนะ
คนไหนยอดมะกอกก็พี่กินร้อยลอยได้นี่
ไปล่ะวางนะ แล้วก็จบพี่ก่อนให้ได้ก่อนนะ
จบอะ